ส่งให้ฟรีค่ะ จะเป็นตู้เย็นหลังเล็กหลังใหญ่นะคะ หรือหลังใหญ่สุดอยู่ด้านหลังเนาะ ส่งฟรีทั้งหมดเดี๋ยวขอแอดเช็คราคานิดนึงเนาะตะกร้าหนึ่งนะคะ 3,327 บาทเพื่อนๆตะกร้าที่สองค่ะ ตะกร้าที่สองราคาเท่าไหร่เนาะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดขอเช็คราคาก่อนนะ2,200ตัวเองตัวนี้นะคะแคมเปญที่แล้วเราขายอยู่2,300นะ วันนี้มา2,200มินิบาร์เหรอคะมินิบาร์ตะกร้าสามนะคะลูกค้าขายเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวขอแอดเช็คให้ สักครู่นะ ตอนนี้คูปองมานะคะ ลูกค้าคูปองโอ้ย1,900 1,930มินิบาร์มินิบาร์นะคะ1,000นะคะกับอีก930บาทค่ะลูกค้าขานี่ตัวนี้เลยมินิบาร์ตัวนี้เลยนะคะ เปรียบเทียบให้เนาะระหว่าง 3.2 คิวและมินิบาร์ค่ะลูกค้าขาเดี๋ยวขยับให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะ